ครับสวัสดีครับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับกับช่องพ่อบ้านกินแซ่บกินนัวครับพี่น้องครับมาครับวันนี้พ่อบ้านจะพามากินนี่ครับพี่น้องครับวันนี้ได้เมนูหยังวะตินี่ครับได้เมนูกุ้งสดพี่น้อง กุ้งสดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเด็ดๆคือเก่าครับพี่น้องครับแบบข้นๆเลยพี่น้องวันนี้มีผักกับสลัดครับนี่บักพริกหวานพี่น้องบักแตงครับพี่น้อง บักแตงอะมะระ ผักบุ้งบักถั่วฟักยาวแล้วก็ถั่วพูครับพี่น้อง บ่ต้องอารัมภบทให้มากคมนะพี่น้องเนาะยาวเลยเนาะครับมาครับพี่น้องครับมาแซ่บๆนำกันอีกแล้ว นะนี่กุ้งโอ้ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง เมนูพ่อบ้านย่างผ่านแล้วอยาก <laughs> ย่างผ่านร้านขายกุ้งเห็นมันโอ้สดดีครับตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย คักปานยังเบิ่ง น้ำจิ้มข้นๆเลย น้ำจิ้มนี่แม่บ้านใส่น้ำปลาร้ามันเลยพี่น้อง เด็ดมากลองมึงครับพี่น้อง คำแหลกแหกหมานครับยาวเลยครับพี่น้องเอ้ยเอา อืม อืม อืมมะระขมอำลำดีไหมพี่น้องเอ้ย อืม ขอได้พี่น้อง อืม อยากให้พี่น้องเห็นนี่ครับ เห็นบ่พี่น้องโอ้ยนี่ เบิ่งน้ำจิ้มแม่บ้านโอ้ยเหียเหียสิเหียซะเนาะ <laughs> เดี๋ยว อืม คักไปยังเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยหมื่น อืม อืม ตัวใหญ่คักอีหลีพี่น้องสอนครับโอ้ย มาแซ่บๆนำพ่อบ้านเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเหนือบ้านใต้บ้านไกลบ้านไกลครับพี่น้องบ้านไผก็สร้างเด้อครับ มาแซ่บๆนำกันพี่น้องครับ แซ่บไปแซ่บมายุ่งกันอีกแล้ว พริกหวาน อื้อหือ กรอบคักพี่น้อง ปานกินบักแอปเปิลเลย อืม เบิ่งพี่น้อง จิ้มเข้าไปนี่โอ้ย น้ำจิ้มนี่ติดมาเลยกับกุ้งเลยครับพี่น้องครับนี่ ผักบุ้ง ถูกใจพ่อบ้านอีกแล้วเมนูนี้ครับพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก <laughs> บ่ต้องหยังหลายครับพี่น้องครับนี่โอ้ย อืม บักแตงฟันแล้ว พี่ๆน้องๆกับพ่อบ้านฝากให้ด้วยครับพี่น้องครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อบ้านกินแซ่บกินนัวได้เลยครับ ให้เพื่อได้เป็นกำลังใจกันนะพี่น้องเนาะ อืม โอ้ กุ้งก็หวานจ่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย หวานคักครับ เบิ่งเบิ่งโอ้ย อื อื้อหือ น้ำจิ้มมันข้นมากพี่น้อง หูบ่ได้เลยนะ อืม อืม ครับ <coughs> ถั่วพูงามๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม แซ่บกรอบมากพี่น้อง ถั่วพู อื้อหือ กินน้ำจิ้มแห้งแซ่บนะพี่น้องเนาะ นึกถึงถั่วพูกับประเด็น แบบตำถั่วพูเนี่ยจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ คือจะเป็นตาแซ่บคือกันเนี่ยเนาะเพราะบ้านยังไม่เคยกินกันเลย เดี๋ยวจะบอกแม่บ้านจัดให้หรอก อืม อืม บอกในคำเดียวเลยไม่แต่อื้อหือหาเลยครับพี่น้องเอ้ย เพราะเมนูนี่เด็ดอีหลีครับพี่น้อง อืมอืมเนี่ย เบิ่งครับกุ้งโอ้ย จักใหญ่บ่ใหญ่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง <coughs> เติบนึงคือกันนะพี่น้อง อืม ช่วงนี้ค้าขายกับซบเซาพี่น้องเอ้ยเงียบมาก โควิดมารอบสามรอบสี่นี่โอ้ตายเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดออเดอร์พวงมาลัยของพ่อบ้านนะครับ ทุกปีนี่สิเฮ็ดแบบ ต้องไอ้แบบว่าต้องบ่รับออเดอร์เลยครับบางทีก็ยกเลิกออเดอร์ไปครับ ปั่นพวงมาลัยนี่ ปีนี้โอ้ยเงียบมากครับ ได้อยู่สี่ห้าพวงพี่น้องเอ้ย <laughs> ตาสงสารกับพี่น้อง จังนั้นกับพ่อบ้านก็สู้ครับบ่ บ่ย่อท้อหรอกครับพี่น้อง กระทบกันเบิดแหละเนาะพี่น้องเนาะเห็นใจกันอยู่ดอก บางโรงงานก็หยุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่พี่น้องเอ้ยทุกมื้อนี้ ลำบากกันไปเบิดครับ อืม ผักกรอบดีพี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้องคำปมๆ <laughs> จัดเลยนี่ อืม อืม ยุงกัดแขนลายเบิดพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวพี่น้องอีกเล็กโตก่อน แม่บ้านบอกถ้าบ่อิ่มก็หยิบเอาเลย เหลืออยู่ อืม อีกเล็กโตก่อนพี่น้อง แซ่บน้ำจิ้มเพิ่น แซ่บแห้ง กำลังจะได้ที่ครับพี่น้องเริ่มแสบลิ้นแล้ว อืม อืม โอ้ยนั่นครับพี่น้องครับ <coughs> อิ่มครับโอ้เมนูนี้เด็ดดีพี่น้องครับ กุ้งสดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับพี่น้องครับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านกินแซ่บกินนัวด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ